บรรยากาศอยู่ถึงว่านเอาว่านเอาว่านเอาในป่าตัวใหญ่ขนาดกูเด้ออู้นี่อันนี้ก็ได้อีกทุกคนเอ้ยนี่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 กับปลากดมาบึ้งประตูว่านบึ้งเขาสิให้เอานี่อุ้ย
สบายดีทุกคนมาพบกับจ้าจ๋าในซองจ้าจ๋าสาวลาว
จ้าจาสาวลาวกับน้องบอมน้องกับน้องยูเด้อเนาะน้องแฟดบ
มื้อนี้
แล้วก็เอ้ยต้นเนาะ
อมยู
มื้อนี้สิไปไส
มื้อนี้จิบาก็จะไปบึ้งเขาเจ้าว่านแห่อยู่ครัว
ผ่า
อยู่ ควรน้ำ
กวนน้ำ
ครัว
คุย
คุย
ครัวน้ำคุยครัวขี้คุย
<laughs> เออหมู่บ้านน้ำคุยที่เรายังบ่พาทุกคนไปจักเทื่อได้เนาะ
นี่ ยังไม่ได้ไปเนาะ
แม่น
ไปเดี๋ยวหอสิไปเบิ่งเขาเจ้ามันแห่เพราะว่า
ไอ้นางว่ามี
เพราะว่าอันฝนตก
เพราะว่า
ฝนตกแล้วป่าขึ้น
ป่าขึ้น
แม่น
แมน
ไปบึ้งวิถีชีวิตสาวบ้านว่านแห่เนาะเดี๋ยวเราก็สิไปบึ้งเลยว่าสิได้บ่
โดย ทีมงานเรามีไพ่เด้
มีบอมยูเอ้ยจ้าแล้วก็เอ้ยต้นเนาะ
โดย <laughs> ไปเดี๋ยวไปเลยไป
ไป
เกิดฝนตกหนักนะคะทุกคน <laughs> เราต้องใส่กันพรมเนาะ อันที่สำคัญพวกเราต้องเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ไม่มีใครรู้ขัวน้ำคุย
ไอ้จ้า เจ้าฮู้ว่าขั้วน้ำคุย
ฮู้วะ
โอ้ละเนาะ
เออไปสั่น
เออเออจ้าฮู้เนาะไป
สินำก้นเอาเฮาบ่ฮู้
สิได้ เออเขาสินำก้นเขาสินำก้นเด้อเขาบ่ฮู้ ปกติเขานำหน้าได้อยู่
<laughs> มื้อนี้เสียสุละนำก้นเอา
เออ นี่เนาะทุกคนนี่คือหมู่บ้านน้ำคุย เออ เออจ่าเพิ่นก็ไปก่อนเนาะทุกคนอันนี้บอลแม่ ทุกคน เป็นจังซี่ เออจ่าเพิ่นก็ไปฮอดพูนแล้วเนาะ โอ้ฝนตกมาหนักก่อคุณน่ะฝนตกหนักขนาด
บ่ตั้งด่านติ
เพิ่นตั้งด่าน เพิ่นตั้งด่านบ่
ต่างได้
บ่เป็นเด้อติ
ดังเป็นเด้อ
ตั้งด่านซื่อๆ
คันเฮาอยากไป
แนวเฮาอยากไปก็ไปได้แล้วบ่เฮาบ่แม่นคนนอกคนไกล
แต่เจ้าฮู้ว่าซั่น
เฮาบ่แม่นคนนอกคนไกล
แต่เจ้า
วี
เฮ้ยบ่ได้เออยังบ่ได้มือ
ปุยเออเดี๋ยวสิซื้อให้
เฮามาเฮ็ดคลิปว่าเฮ็ดคลิปอยู่น้ำคุย
อ๋อฝนตกทุกคน
อยู่รถ
สิไปฮอดอยู่อ่ะสิไปฮอดอยู่ยี่สิบแรงอยู่ เพิ่นตั้งด่านเข้าไปก็ได้เนาะทุกคนอันเมื่อกี้นี้เกือบไปบ่ได้เนาะย้อนว่าอัน
โอ้ โอ้ฝนตกแห้งแล้วบ่
เพิ่นโอ้ฝนตกแหงก็เพิ่นตั้งด่านนี่เนาะเพิ่นจะตั้งด่านไว้เพิ่นจะตั้งด่านไว้เพื่อบ่ให้คนอ้าวเพิ่นคัดไป
ไว้คัดคัดคัดไว้
ไปบ่ได้ว่าไปคั่วน้ำคุยนี่ซื่อๆนี่
ไปใครใช่หวะ ไหน เกือบบ่ได้เนาะ
แขกตะไคร้นะ
เกือบเกือบบ่ได้ไปเนาะอันนี้ว่าคนนำคุยเออ อยู่ครับก็จะไม่อยู่สิปิวแล้วก็ป้ารถ
อ๋อเบิ่งจอดรถไทยกว่านะ
ป้ารถก็เจ้ามานั่นน่ะบอกแม่ป้า กุ้งเออนี่ตี้บอกแม่ ป้า ป่าคือจะขึ้นไล่เนาะทั้งพี่เนาะ พี่เอ้ยจ้า จอดอยู่พี่จอดอยู่พี่ไปไกลละอ๋อติ๊กต๊อก
ว้า โอ้ย
บออยู่ ป้าทุกคน
จะเอารถออกวางนี้แน่
ป้าป้าเสียงน้ำแห้งขนาด ไปลงทางกล้องมันไปไปลงทางพุ่นไปลงทางพุ่น ป้าขาเจ้ามาหาปลาลายขนาดเลยทุกคน
เออจะไปจะเอาไป
เนาะน้ำจะว่าเป็นสีแดงเนาะเป็นตายานขนาด
เนาะ แดงครึ่งเลย
คือสิได้ป่าไล่เนาะบังแม่
เออไปกล้องปะ
คนจนเต็มเลยบังแม่ไปลงไปกองไป ป้าคนควงแห่ไปลงไปกองไป ลงไปกองไป
จอดจอดไปพุทธ
เออไปจอดไปพุ่นไปย่างไป
ย่างไปนี่
ก็คนควงแห่เดี๋ยวทันที่ไปพาไปเบิ้งทิวทัศน์ฮะเออเนาะลืมไปเบิ้งทางถึง
บอไปเบิ่งทางไปบอก
อันนี้จะเป็นตู้อ่าอันนั้นเด้อทุกคนอันนี้จะเป็นอันห้านอาหารห้านอาหารอ่าเป็นแบบ เป็นแบบห้านข้าวเปียกอีหยังสักอย่างนี่แหละเนาะน้องแฟดก็บ่เคยมากินจักเทื่ออ้าน้ำมีเหือได้ทุกคนมีเหือชาวบ้านอยู่นี่แดจมเนาะเหือจมฝนตกหนักกลางคืนนี่ป้าน้ำจะว่าแดง เดี๋ยวเขาสิลงไปกล้องเลยเด้อทุกคนที่พาไปเบิ่งสมบรรยากาศอ่าชาวบ้านเพิ่นว่านแหเนาะวิถีว่านแหของชาวบ้านอยู่นี้ทำมาหากินแบบชนบทแบบพออยู่พอกินเพิ่นเฮ็ดจังใดทุกคน เดี๋ยวเขาสิพาลงสมไปกล้องเลยตอนนี้เรากำลังสิลงไปเนาะทุกคนไป
เดี๋ยวเขาที่ลงไปเนาะอ๋อคือมีมีเหือนคนไปเขา
ไปสม เอาก็มีเฮือนคนแล้วเนาะแถวนี้เป็นเฮือนคน
นี่เขาเจ้าก็เริ่มมา
เพิ่งเขาเจ้าเริ่มมาพากันไปควงแหเนาะ
ทุกคนมื้อนี้น่ะ ลงทุนไปขนาด ฝนตก
<laughs> ฝนตกแหงเนาะส่วนน้อง
โอ้ฝนตก
น้องอยู่ก็เป็นจังซี่ มีแต่เฮากับไอ้ต้นได้คันโฮม <laughs> จักเป็นเฮ็ดอะไรบ่งงเด้
เดี๋ยวห้องเซียวกัน
ไทย
เซียว
เสี่ยว เสี่ยว
เซียว เสี่ยวแล้วมัน เฮ้ย ไอ้ต้น เซียวไอ้ต้น
ไอ้ต้น
ต้น
ไอ้ต้น
บุญมี
บุญมี
เอาเลยได้ เสี่ยวไม่ได้ยิน
เออ
อย่าไปห้องเอาก่อน
เล่นไปห้อง โอ้ไม่ได้ยินเนี่ย
โอ้เสียวก็ไม่ ไปเดี๋ยวหอยาไปก่อนให้ให้อยู่ผาต้นไปนะ
ไออยู่นำก้นมาเนาะเดี๋ยวเขาสิย่างลงไปก่อนเด้อทุกคน ไปเดี๋ยวนี้เขากำลังสิลงไปเนาะทุกคนอันนี้จะเป็นทางสั้นๆไปจังสิ
เธอน่ะมาอยู่ตั้งตั้ง
เกือบเอิญไอ้ต้นไม่ได้ยินเนาะ
บ่ยินไปสิเพื่อน
ว้าติดต้นทาง
บ่ยินแท้ว่ะ
เออขนหลายขนาดเลย เดี๋ยวสิไปให้เออจ่าลองว่านแห่บ้างเนาะทุกคน
ลืมเอาแฮะ
เอ อน้ำจนว่าแดง
นำเด็ก
ป้าอยู่มึงไม่มึงไม่ลงไปลงไปลงไป
ลงไปอยู่
ป้าเพิ่นได้ทางนั้นน่ะได้ไล่แท้
นั่นเนาะ
เนาะ
เอา
อู้ป่าขึ้นไล่เดี๋ยวนี้เนาะแปลว่าป่าขึ้นไล่เดี๋ยวนี้เนาะ โอ้มีฮอตเล็กน้อยเนาะ
ระวังมัดแตกเลยบอม
อืมย่างไปรถ
ขนมเออจับไหม
ไป ไปบ่หาได้แล้วไป เจ้าลมหมดที่ลมนำพนา ฟ้าฟ้าฟ้า เอาเอาเอามาเอาไม่เอา
ทุกคนรู้ไหมทุกคนรู้ไหม รู้ไหมอันนี้ก็คือได้ปลาเนาะอู้ปลา มีปลาบุเดียวอู้ปลากดได้อู้ปลากดอันนี้นะ อ้าวเก็บปุ๊บเก็บปุ๊บเห็นได้เสียอีกแล้ว
เดี๋ยว
นี่ไง
ใช่เด้อ
มาบุเดียวนึงถ้าตะลงมาพร้อมหำกีนะมาเบิ่งทางนี้ทุกคน คุณยุ่ง
คนอายเลย มึงมึง
น้องบอมเอ้ย นี่เนาะทุกคนรอเบิ่ง ว่าอันนี้ก็คือชาวบ้านมาหาเอาป่าเมื่อกี้นี้เนาะ อู้ดูไหม เนาะ เบิ่งเด้อมันจะไล่มาแบบนี้เนาะ
เพิ่นกำลังเอาแหกคุณ
เป็นกำลังจะเอาแห่คือมาลุ้นนำกันเพื่อเพิ่นสิได้บ่เป็นกำลังจะเอาแห่คือ
ทางทางพุ่นนำจีเลยเนาะเป็นคนใหญ่เนาะ
เออได้ตัวใหญ่ เออบ่ได้ เพิ่นเพิ่นสิว่าแต่เป็นน้ำจู้เจ้ามาสิว่า เบิ่งเด้อ มาทางพูดน่ะน้ำหันน่ะไล่มาพูดจังซี่แหละ
นี่เบิ่งป่าคนเข้าเบิ่งป่า
โอ้มาแล้วทางคุณ
อู้อันนั้นคุณวานเฮอู้เกือบหู
เกือบดู ไหลหัวคนเพิ่นโยกบอกไม่ดีเนาะ
อู้เพิ่นได้ทางนั้นน่ะเพิ่นได้ป่าดีๆเนาะเบิ่งไหม
เออเพิ่นได้ป่าดีดีเลยเนาะเออ
ทางนั้นน่ะ ดูป่าเพิ่นไม่ดูป่า
ฮะมันสิขอเบิ่งป่าเพิ่นเนาะเพิ่นสิเอาเบิ่งบ่
นั่นแหละ
ขอเบิ่งป่าเอ้ยนั่นไหม
นายกันกระทม ขอก็ป่าเลยเด้อ ใครคนเดียว
เบิ่งเด้อ ยกยกขึ้นมา
ได้กดเนี่ย
เออได้อยู่บ่เด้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 
อู้ได้ อือฮึอู้ได้ปลาโคดอู้ปลาโคดขึ้น
เออ
มาโดดแล้วมาอีกแล้ว ก็มา
ใจใจฟังดู
โอ้แต่ไม่ได้ไล่อู้
อันนี้บอกว่า
โอ้เสียงพองเลยอันนี้น่ะ
ดิรู้ไหมเต็มคลองเลย
เพิ่นสิว่าเฮารักว่ะ ว่าใครบ่ได้ใครบ่ได้
เพิ่นสิว่าใครบ่ได้เพิ่นเพิ่นไข่เพิ่นย่านเฮารัก
อืม นี่
นี่
เบิ่งไหม
อันนี้ก็จนเต็ม
ก็ปลาโคดลายปลาข้าวลาย
โอ้อันนี้ยังบ่ว่า
อ้าอันนี้เป็นปลาโคดอ่ะอืม
ดิ อืม
อ่า
เต็มเลยป่าคืน
อยู่
ฮะ
คนให้กำลังใจอยู่ถึงวัว
คนให้กำลังใจเขาอยู่ขั้วพุ่นเนาะมึงไหม ตอนนี้ฝนก็ตกแห้งอีกทุกคนเอ้ย เสร็จกองหน่อยนึง มึงทางคุณเนาะคนดึงเอาน้ำจนว่า
เป็นแบบวิธีชนบทแบบขนาดแบบพอเพียงเวลาน้ำคืนคนจนเต็มครัว
แมน ชีวิตพอเพียงเนาะ
โอ้สัมพออยู่บ้านเขาจึงบ่คืนเพิ่นพาเอากันเพิ่นเพิ่นพากันเอาอยู่นี่เมื่อทันใด
เออ เพราะว่าน้ำอันนี้จะไล่เป็นน้ำสารเนาะ
แม่นกลัวน้ำคุยไหลไปน้ำซานเนื้อ
มัน มันเอ็ดให้เอ้ยโบเมนเป็นคนละทาง
มันเป็นแบบ มันเป็นแบบแยกแยกหนึ่งต่างหากเลย แต่มันก็สิลงลงน้ำสารนะแต่มันสิบ่ลงหมดมันเป็นแบบแยกเป็นแบบน้ำคลองแยกไปไล่แบบ
อู้คุณนะอู้คุณนะ
ป้าเพิ่นได้มาแล้ว
อู้โทรศัพท์บ่อันกล้องบ่ค่อยง่ายทุกคน
นี่เพิ่นได้ปลานางทุกคน
เห็นว่าเออเดเดติด
นี่โอ้
อุ้ยบอกเอาแม่อันเดียวแม่อันเดียวอุ้ยบอก
จับเครื่องเพิ่นเลยเบิ่งแม่เบิ่งแม่ดิ
เนี่ยเออเดเด
哎呀。
ปลานางเพื่อปลาปีไก่ก็ปลานาง
ไก่
ปลานี่แซ่บสุดยอด นี่เนาะทุกคน ดึงเด้อ ดึงทางคุณ
ดึงกลาง
บึ้งอันนั้นท่านเพิ่นจะว่าเอาไปทางคุณ
เนาะ เมื่อกี้น่ะเพิ่นอันนั้นน่ะได้ปลาตัวเยอะนะ
เบิ่งรถพร้อมเลยสุด
คนเชียร์ให้กำลังใจกันอยู่ถึง
เดี๋ยวจะเบิ่งเด้อจะเบิ่งผู้นั้นคนอัน
เออเบิ่งเด้อจะว่าเชียร์จักโต
อันกว้างคนนั้น
ลองถ่ายมึงดู
โอ้นับตัวบ่ได้ติ
นี่เนาะเอามาเสียผู้นั้น ผู้นั้นเนาะ
ผู้นั้นเกินอยู่บ่เสียเลย
<laughs> เอาเสียอยู่หุ่น
เขาเสีย
เพิ่งประตูอันนี้เพิ่นก็จนว่าเมื่อยแล้วเนาะเพิ่นได้ป่าไล่ <laughs> นางจะงึกอยู่เลย
ที่เจอปลาเพิ่น
บึ้งบึ้งผู้นั้นบึ้งผู้นั้นเฮาเสียผู้นั้นเดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้ได้แต่ผู้
บ่ได้ <laughs> เสียว่าก็บ่ได้บ่ได้
มันเป็นบางบ้านได้มันเป็นบางบ้านเพิ่นบ่พากันไปโคตรอีถึง
เออเดี๋ยวอุ้ย อุ้ยบึ้งทางนี้ไหม
อืม ขาน
ได้บ่ได้บ่ ได้บ่
มาเสียบึ้ง ฮึดฮึด ฮึดฮึดฮึด ได้ป่ะเด้อ
โอ้บ่ได้
อู้ได้ละบ่ตัวหนึ่งนี่ ติดติดแห่เห็นไหม ติดแห่
ตั้งว่าตัวหนึง
อืม ตั้งว่าตัวหนึ่งก็จะได้ตัวหนึ่งบ่แม่นธรรมดา
อู้เพิ่นเพิ่นลงของแฮเพิ่นลงน้ำซั่นเลยบ่
อู้ มาห้างมาห้างหมอคือสิได้ไล่เนาะจะว่าบ่
เออ
จะว่าคือเฮาบ่
เอาลงน้ำซั่นเลยว่ะ
เออ
ซูมไปเบิ่งดูซูมไปเบิ่งดูซูมน้ำบ่ดู
ซูมไป ซูมไปทางพุ่นว่าผู้อันนั้นผู้นั้นนี่วะ
อืม ได้บ่ครับ
ได้บ่ผู้นั้น เออผู้นั้นบ่ได้ก็
ได้บ่
เออ
อืมนี่ดิทางนี้ทางนี้ดิ
อ๋อเบิ่งทางนี้ยังบ่ว่าทุกคน
นี่วะ
เพิ่นเสาะหาโอกาสอยู่ก็ รถอันเดียวนี้
รถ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 
รถรถบ่ฮู้
คือน้ำยัง
อ่า
ฮะ น้ำน้ำปุ๋ย น้ำปุ๋ย ว่าเป็นที่จะปุ๋ยมันบ่บ่
เบิ่งผู้นั้นสิได้หยังอีก ผู้นั้นเนาะเฮามาเมื่อกี้เฮาแหกมาเห็นปลาใหญ่อู้ได้ก็อาจารย์ดิ
ได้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 สุ่มไปไป
ได้ก็
ไป
ดิ
เอา
เรากำลังปลด
<laughs> บ่เอาเบิ่งรับ
เราเราบ่ฮือบึ้งเนาะเราว่ายานเห็นแต่ว่านะ บึ้งบึ้งบึ้งเพิ่นอู้ขนาดประตูเพิ่นกันเท่ากระเท่าเพิ่นยังมาว่านแห้งแม่อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวประตูกำลังสิวานเดี๋ยวเบิ่งเอาประตูวาน
เออมาบึ้งมาบึ้งประตูว่านบึ้งเขาสิให้เอานี่ อุ้ย <laughs> ประตูเราปิวเรา จะบรอเนาะอู้ยานเด้เฮาน้ำสัตว์แห้งขนาดนี้นะทุกคน ประตูเราก็ยังมาว่านแห่นำเขาเจ้านะเบิ่งแม่ ยานแต่เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นบ่แข็งแรงหั่นแหละ ยานแต่นำเอาไปนะคะ ประตูเราแข็งแรงหลายทุกคน เอาบ่คิดเลยว่าประตูสิแข็งแรงปานนี้ เบิ่งนี่เนาะ เบิ่งนี่ แต่ละคนนี่แห่คนละอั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 นนี่เนาะ อู้เบิ่งป่าพี่เบิ่งป่าประตูนี่ เบิ่งนี่เบิ่งเด้อ ประตูคอเบิ่งป่าเด้อเด้อ อู้ดีทุกคนได้หลายขนาดเลยเบิ่งแม่ป้ามาดนแล้ววะ
ได้ป่ะ โอ้ปลาน้อย
ป่าน้อยกับป่าไม่ตะโตแซ่บๆอืม
ปลาขี้มูก
ป่าตุ
มันขึ้นแต่เช้าคุณว่ะ ปลาขึ้นแต่เช้า
ป่าขึ้น
ห้าก็ขึ้นนี่
อุ้ยห้างมองพันบไดก็อาจารย์มึงแม่ ควงแห่ผัดใดอู้บึงลักษณะตีนเหมาะตีนแห่เพิ่นจะเป็นแบบนี้ อันเดออันนี้ <laughs> ตะกั่ว
ตะกั่ว อืมบางคนก็จะเป็นอะไร
เด้อบางคนก็สิเป็นโซ่ บางคนก็สิเป็นแบบคือเขาเห็นอะไรเนาะ เออบึงไหม นี่เนาะทุกคนเราเอาบรรยากาศเก็บมาให้ทุกคนในบึ้งชมบรรยากาศในเพิ่นพวงแห่ยามฝนตกเนาะเออ เป็นตะคักขนาดคุณ เดี๋ยวบึ้งเด้อทุกคน เพิ่นกำลังสิควงแห่ เดี๋ยวเรามารอลุ้นบึ้งอีกว่าเพิ่นเดอสิได้บ่ ตั้งว่าสามสี่คนอยู่นี่ บ่มีเพื่อได้เลย แต่ว่าผู้นั้นคือสิได้หลายเนาะผู้นั้นเนาะบึ้งกบกันบึ้งแม่เก็บเอาป่าอยู่ตลอดตลอด บึ้งแม่ก้อนหินเต็งสามสี่ซันพุ่นน่ะ เออบึ้งแม่ บึ้งแต่ละคนก็สิประมาณนี้ ว่านเอาว่านเอา
โอเค
ลองแม่อาจารย์ลองยืมเพิ่นว่านลงไหม
ความเป็น
ไปต้นว่านเป็นวะ
บ่เอาแห้งอ่ะ
จิเจ้าสิลงน้ำมา
โอ้ ยืม ยืมก็ยืมได้อยู่แต่ว่ายานแห่คนไล่เขาบอกแห่ออกมาอันแห่ออกมาไหม มื่อนามื่อนา
เออ จุเจ้ากับอัน
คอมเมนต์มาหลายๆลงตัวจริงเนี่ยผมไปลงน้ำยังก็
จะ
ก่อนอื่นไปลอยน้ำก่อน
ซาน
ถ้าว่าถ้าว่าอยากเห็นตอนควงแห่เนาะติดตาม อี พี ต่อไปเฮาไปลอยน้ำสารเฮาจะเอาแห่ไปควง
ได้เป็นที่มาตรงน้ำตาล
มันมือนี่ฝนตก ไม่ลอย
เปิดต้นเอ้ยต้นยักลอยน้ำสารเอาแท้ว่าเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวกันสิไปเบิ่งว่าเอ้ยต้นเพื่อสิลอยน้ำสารเป็นแท้บ่ น่าจะเป็นมืออื่นเนาะสิพาเพิ่นไป
เอาตั้งใจจะติดที่
เออ
ฉันก็มักเวง
บ่บ่บ่ใส่ก็ได้ อันนี้จะเป็นโค้ด
เดี๋ยว
เป็นครูสอน
เอ้ย
ที่กินน้ำโค้ดไว้ไปสามคนมาบลอน
เอ้ยต้นสิเป็นครูสอน โอ้
ค่อยลอยเป็นค่อยลอยเป็น
ไปสามคน ค่อยลอยเป็นไปเอาอยู่กองบ้าน
เป็นรักค่อยอยู่บอกว่า โอ้ยอย่าเว้ามือคันว่าได้เป็นลอยน้ำลอยแข่งกับรถนะเอ้ยลอยเป็นแท้แท้
เออ
แท้
เออ เดี๋ยวก็จะได้ฮู้ว่าสิแท้บ่แท้เด้อ นี่
นี่
อันนี้ครับชมบรรยากาศเนาะ อันนี้ก็คือขวดน้ำคุยเนาะน้ำมันจะไหลมาแต่สิเด้อบ่น้ำจะไหลมาแต่สิเด้อ บ่ฮู้คือกัน <laughs> ทุกคนเพิ่นอยู่ของคุณในป่าใหญ่เนาะเพิ่นอยู่ของคุณน่ะคุณนี่น่ะในป่าตัวใหญ่ขนาด คุณน่ะอู้ ได้ใหญ่ขนาดอ๋อ เขาก็ได้เห็นไปหน่อยนึงเนาะ นี่อันนี้ก็ได้อีกทุกคนเอ้ยนี่ นี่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 ก็ปรากฏ ถ้าปรากฏขึ้นไล่เนาะมือนี้เนาะ อืมบึงเนี่ย เอาธรรมศาสตร์มาฝากเด้อนี่เด้อ นี่ สวยสดงดงามมือนี้ฝนตก เป็นใจฝนบ่แห้งเนาะพาคือเฮามาบึ้งแม่น้ำน้ำคุย ได้เห็นบรรยากาศมีผู้เฒ่าผู้น้อยผู้หนุ่ม มาแต่ละคนเนาะไปจ่าผู้ไปถ่ายหูปูตู <laughs> ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาถึงพี่แล้วเนาะเบิ่งไหมเบิ่งบรรยากาศอยู่ถึงว่านเอาว่านเอาว่านเอา เห็นเด้อ สิได้ยังบ่ รอลุ้นนำกัน เออ มันจะบ่ได้แด้มันก็จะได้แด้เนาะ นี่ ในคลิปนี้เราก็สิได้เมื่อแล้วเนาะทุกคนเก็บบรรยากาศการใช้ชีวิตวิถีชีวิตก็แบบสาวบ้านลองสารมาให้ทุกคนได้บึ้งเนาะเก็บบรรยากาศงามๆมาฝากเนาะ รถป่ะ รถมาก็มาอยู่นำเพิ่นพี่แม่เจ้าเพิ่นอยู่อยู่นำก็ว่าอยู่นะผู้เดียว
เราถ่ายหู
ฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็สิปิดไปเพียงเท่านี้เนาะ
สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซองจ้าจ๋าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้จ้าจ๋าและน้องแฟนบอมยูเฮ็ดคลิปนำกันเนาะสำหรับคลิปนี้บอมมาไวๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
<laughs>